กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ True Insider นะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าเราจะมาว่ากันต่อในช่วงนี้กับเรื่องของ เจ วาย เจ ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ เจ วาย เจ ทั้ง สาม หนุ่มเนี่ยได้เพิ่งจะขึ้นร้องเพลงนะครับในงานพิธีเปิด Asian Games นะครับและอีกไม่กี่วันนี้ทั้ง สาม คนก็กำลังจะมาระเบิดความมันกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบที่ประเทศไทยครับ ก่อนที่จะมาเนี่ยทั้ง สาม คนได้ฝากคลิปเสียงมาฝากแฟนๆชาวไทยด้วย รายละเอียดจะเป็นยังไงไปเจาะลึกพร้อมๆกันเลยครับ
เพิ่งผ่านพ้นไปสดสดร้อนๆค่ะสำหรับพิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่ของมหกรรมกีฬาของชาวเอเชียอย่างเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเจ็ด อินชอนเกมส์ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้โดยมีศิลปินดารานักร้องชื่อดังเข้าร่วมงานพิธีเปิดกันอย่างคับคั่งทั้งไซเจ้าของเพลงฮิตสะเทือนโลกอย่างกังนัมสไตล์ รวมถึงอียองเอนักแสดงสาวขวัญใจแฟนๆทั่วเอเชียจากซีรีส์สุดฮิตแดจังกึมโดยในพิธีเปิดกีฬาเอเชียนเกมครั้งนี้เธอได้เกียรติให้เป็นคนจุดคบเพลิงอีกด้วยค่ะ
หลังจากจบพิธีเปิดก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากคนเกาหลีใต้บางส่วนตามออกมาประมาณว่าพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ในครั้งนี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีนักเน้นหนักไปที่ดาราและนักร้องมากจนเกินไปโดยลืมให้ความสำคัญกับตัวนักกีฬาที่ถือว่าเป็นไฮไลท์หลักของกีฬาเอเชียนเกมส์ แต่ว่าถึงแม้จะโดนกระแสวิจารณ์อย่างหนักแต่เราก็ต้องมองมุมกลับด้วยว่าศิลปินดารานักร้องถือได้ว่าเป็นทูตทางวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ทำให้กระแสเคป๊อปกระจายไปทั่วโลกทำให้คนทั่วโลกหันมามองและทำความรู้จักกับประเทศเกาหลีใต้มากขึ้นค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสามนักร้องหนุ่มจากวง เจ วาย เจ ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ขับร้องเพลงประจำการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเจ็ด อินชอนเกมส์ในครั้งนี้อย่างเพลง Only One โดยสามหนุ่ม เจ วาย เจ คือศิลปินที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักไปทั่วเอเชียจนได้รับฉายาว่า King of K-pop และหลังจากจุดคบเพลิงเสร็จ เจ วาย เจ ก็มาชวนเหล่านักกีฬาจากต่างชาติมาแดนซ์กระจายในเพลง Empty เป็นการสร้างสีสันให้กับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ให้ตื่นตาตื่นใจสุดๆไปเลยค่ะ และหลังจากเสร็จงานพิธีเปิดกีฬาเอเชียนเกมส์ทั้งสามหนุ่มคิมแจจุง พัคยูชอน และคิมจุนซู ก็เตรียมแท็กทีมกันเดินทางมาประเทศไทย เพื่อจัดคอนเสิร์ตสุดอลังการ สองพันสิบสี่ เจ วาย เจ Asia Tour Concert in Thailand The Return of the King โดยคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ณ Challenger Hall หนึ่ง เมืองทองธานี โดยทั้งสามหนุ่มก็ขอคอนเฟิร์มกับแฟนคลับชาวไทยเลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดเต็มแน่นอน ทั้งแสงสีเสียง ไม่น้อยหน้าประเทศอื่นอย่างแน่นอนค่ะ แถมทั้งสามหนุ่มยังเอาใจแฟนคลับชาวไทยกับของขวัญเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ เป็นวิดีโอคลิปทักทายและออดอ้อนสาวไทยแบบชุดใหญ่ บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แสนจะน่ารัก และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของทั้งสามหนุ่ม เจ วาย เจ จะน่ารักขนาดไหนต้องไปพิสูจน์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เจ
제와이제이
ครับ
안녕하세요, 제와이제이입니다.
반갑습니다.
네, 구월 이십오일 목요일 날 저희가 태국 방콕 챌린저 일 홀에서 공연을 하게 됐습니다.
예.
이 아니에요?
일입니다.
이래요.
일.
아.
네, 잘하셔야 돼요.
아, 정말 정말 제와이제이로서 오랜만에 예, 무대라 정말 많이 기대가 되고요.
조용히 하세요. 네.
네.
정말 또 태국 팬 여러분들이 많이 되게 미인분들이 많으시잖아요.
네.
그래서 그런 그 미인분들을 제가 이렇게 무대에서 바라보는 것만으로도 너무나 지금 기대하고 떨고 있, 떨리고, <laughs> 떨리고 있기 때문에 기대가 됩니다.
네.
<laughs> 네.
<laughs>
네.
네.
너 태국 진짜 오랜만에 가는 거잖아요.
오랜만에 가는
예.
제와이제이로 태국을 또 오랜만에 방문하게 되는데,
똠양꿍 먹고 싶어요.
네.
네.
나도 요번에 가서 진짜 좋은 공연하고 또 맛있는 거 먹고
네.
그러고 싶네요.
또 야자수도 보고 정말 기대가
네.
그놈의 야자수.
됩니다. <laughs>
그, 그거 뭐죠? 그,
툭툭!
뚝뚝.
툭툭, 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 툭툭 타보고 싶고.
어.
재중이 형은
코끼리.
어, 코끼리를 이제, 이제 볼 때가 됐잖아요.
아직도 못 봐요. 십 년 동안 타고 싶다고 했는데 한 번도 그걸 안 태워주더라고요.
그러니까. 시간을 안 만들어주나 봐.
아, 정말 타고 싶어요. 보지도 않으면 가까이서 본 적도 없어요.
그러니까요.
아이고.
너무 인형만 받고.
코끼리 인형, 막 모형 이런 것만 되게 많이 받아봤지, 한번 제 시간이 되면 꼭 코끼리,
그러니까.
태국산 코끼리.
네, 태국산 코끼리를 꼭 한번 타보겠습니다.
태국산 코끼리는 뭐야?
네.
그렇습니다. 또 혹시 태국어로 혹시 한마디 하고 싶은 게 있나요?
아, 네, 저기 있어요.
네.
잠시만요. 키등락, 키등락갑 티락. <laughs> 키등락갑 티락.
자.
키키나카티라
저, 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 뭐.
랑나 쭈쭈.
<laughs> 이건 뭐야? 이건 뭐야?
<laughs> 뭔가 쭈쭈이라는 이 단어와 잘 어울리잖아요.
네.
다 같이 해볼까요? 시작.
시작!
랑나 쭈쭈. 시작. 랑나 쭈쭈. 감사합니다. Thank you.
네.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ มากพร้าว
สำหรับแฟนๆที่ยังไม่มีบัตรก็ไปจับจองกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ แล้วเตรียมไประเบิดความมัน กรี๊ดกันให้สุดเสียง และมาร่วมสร้างความประทับใจกับสามหนุ่ม เจ วาย เจ กันเยอะๆนะคะ